นักเรียนเนี่ยซนเหมือนลิงใช่ไหมคำเชื่อมก็คือคำว่าอะไรคำว่าเหมือนนั่นเองใช่ไหมแบบว่าเออเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเธอเหมือนไข่ในหินใช่ป่ะดูแลอย่างดีเลยใช่ป่ะก็คำว่าเหมือนก็เป็นคำเชื่อมเหมือนกันอ่ะ แต่ว่าคำเชื่อมไม่ได้มีคำง่ายๆแค่คำว่าเหมือนนะไม่ใช่แบบเหมือนกับก็ต้องแทนด้วยคำว่าเหมือนนะคำเชื่อมเนี่ยยังมีคำแบบพิสดารหลากหลายมากมายน้องอ่ะลองดูลองดูคำว่าเหมือนใช่ป่ะก็คำธรรมดาสามัญราวก็ธรรมดาสามัญราวกับก็ธรรมดาสามัญเปรียบใช่ป่ะดุจก็เริ่มแบบหรูหราขึ้นมาละประดุจอ่าดูใช้ภาษาไพเราะขึ้นภาษา อ่าซับซ้อนขึ้นดังดังก็ธรรมดาเนี่ยอ่ะเชกเนี่ยเริ่มแปลกแล้วใช่ไหม แบบเช่นก็ได้นะ ใช่ไหมเพียงเพียงหรืออาจจะแผงเป็นเพียง อ่ะประหนึ่ง ถนัดนี่ก็แปลว่า นี่ก็แปลว่าเหมือนเหมือนกันก้นอ่ะเป็นภาษาโบราณภาษากวีเล่ก็เป็นภาษาโบราณภาษากวีปิ้มว่าอันนี้เริ่มเวอร์แล้วใช่ไหมแบบภาษากวีปานแบบปานกับใช่ไหมก็แบบเป็นภาษากวีเหมือนกันแปลว่าเหมือนครุวนาโอ้โหอันนี้ยากแปลว่าเหมือนปูนก็แปลว่าเหมือนไม่ค่อยเจอใช่ป่ะพ่างละไม้แม้นใช่ป่ะก็บางอันก็อาจจะไม่ต้องไม่ค่อยได้เจอใช่ป่ะก็คือแบบน้องไม่ต้องอ่าน น้องน้องไม่ต้องแบบจำไม่ต้องทำทุกตัวหรอกว่าแบบคำเชื่อมนี่มันต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้นะไม่ต้องมีมีปิ้มว่ามีเล่มีกลมีคารุวนานะแต่ว่าแบบให้ผ่านผ่านตาไว้แล้วกันถ้าเกิดไปเจอในข้อสอบแบบน้องก็จับจำได้เลยเคยเรียนมาอ่าอะไรแบบนี้นะเออ ก็คือการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเหมือนกับสิ่งหนึ่งใช่ป่ะลองดูตัวอย่างเลยดีป่ะ อันแรกก่อนอันแรกอันแรกนี้ มาจากเรื่องอีเหนาตอนศึกกำมังกุหนิงใช่ป่ะตอนที่ วิหยาสกรรมใช่ไหมซึ่งเป็นลูกเท้ากำมังกุหนิงอยากได้ นางบุษบาเป็นแฟนใช่ป่ะก็เลยแบบยกทัพกันมาตีแล้วแบบแบบตอนสุดท้ายใช่ป่ะวิหยาสกรรมก็ต้องแพ้อีเหนาแต่ว่าตอนที่วิหยาสกรรมตายแล้วเนี่ยก็ยังแบบงามอยู่วิหยาสกรรมแบบในเรื่องบรรยายว่าเป็นคนหล่อมากใช่ป่ะอ่ะ เขาบอกว่าทนแดงดั่งแสงทับทิมเพลิดพริ้มเพลารับกับขนงใช่ไหม ก็คือวิทยาสกรรมบรรยายถึงความงามของวิทยาส วิทยาสกรรมใช่ไหมว่าทนก็คือทนก็คือทันใช่ไหมทันตะใช่ไหม งามมากสวยงามเลย เออทั้งเหงือกทั้งฟันเนี่ยก็เป็นไรแดงเหมือนแสงทับทิมที่ส่องสว่างแบบยิ้มสวยเชียวอะไรเงี้ยเออแบบเหมือนแสงสว่างเลยดังแสงทับทิมเพลิดพริ้งเพลารับกับขนงขนงก็คือคิ้วใช่ป่ะ ก็คือแบบโหเข้ากันเลยแบบว่าปากและฟันแบบกับคิ้วเนี่ยได้รูปเข้ากันดีเลยอ่ะคำเชื่อมคือคำไหนก็คือคำว่า ดังใช่ป่ะอันนี้ก็ง่ายๆอ่ะแบบเปรียบฟันแบบป่าวิทยาสกรรมกับทับทิมกับแสงของทับทิมนั่นเอง อ่าตัวอย่างต่อไปก็มาจากอีเหนาเหมือนกันไม่ใช่คิม <laughs> คิมมันเจนนิเฟอร์คิมน้องพี่ผิดอีกแล้วพี่เพี้ยนนะเป็นคิ้วขอโทษครับอ่ะต่อไปเป็นใช่นางเกิดในปทุมมาสุริยวงศ์พงษานั้นหาไม่จะมาช่วงชิงกันดังผลไม้อันจะได้นางไปอย่าสงกา อันนี้ก็หมายถึงนางบุษบาใช่ไหมมาจากเรื่องอีเหนาเหมือนกันแบบโอ้นางแบบไม่ได้วิเศษวิโสเหมือนในเกิดในแบบดอกบัวซะหน่อยแล้วก็ไม่ได้สืบทอดมาจากวงตระกูลของพระอาทิตย์ด้วยจะมาช่วงชิงกันดังผลไม้ที่ว่าเนี่ยช่วงผลไม้ที่คนช่วงชิงกันคืออะไรที่มนุษย์ที่แบบคนทันแบบเทพเจ้าเทพยดาอสูรอมนุษย์ แย่งชิงกันก็คือนารีผลใช่ไหมที่เป็นต้นไม้ที่เป็นรูป นางนางที่แบบสวยงามมากอยู่ผุดอยู่ในป่าหิมพานต์ใช่ป่ะแบบคนก็แบบมาแย่งกันก็แบบบุษบาไม่ได้เป็นนารีผลซะหน่อยเออจะแย่งกันแบบอย่างเงี้ยทำไมแย่งกันแบบสุดๆเลยทำไมอ่ะ มาดูกันว่าเปรียบเทียบอะไร เปรียบเทียบตรงนี้ใช่ไหมดังผลไม้ใช่ไหมแบบจะมาแย่งชิงนางบุษบาเหมือนนารีผลทำไม อันนี้ก็เป็นภาพพจน์ประเภทอะไรนะเปรียบเทียบเปรียบเหมือนเป็นอะไรนะอุปมานั่นเองตัวใหญ่ๆอุปมา อ่า ต่อไปอันนี้เป็นตัวอย่างที่ยากแล้วยากยากเมื่อกี้เบเบ basic ใช่ไหมอันนี้ยาก